สวัสดีครับแฟนๆรายการของ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีบรรดาเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบ ทั้งหญิงและชายทุกๆท่านฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบ ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคือเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะท่านผู้ชมเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียน ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ที่เราใช้จ่ายกันทุกเช้าทุกเย็นนะฮะท่านผู้ชมแต่ เหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ เพื่อนๆท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ มีการ ปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด ซึ่ง อนาคตในวันข้างหน้าเนี่ย มีราคาอย่างแน่นอนฮะมีราคาอย่างแน่นอน ทั้งสี่กองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นตัวอย่างที่ปอปาเนี่ย ได้เก็บสะสมไว้ แล้วเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน เพื่อจะเป็นแนวทางในการเก็บสะสม หายากแล้วนะท่านผู้ชมหายากแล้วฮะ สำหรับเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดในรูปแบบของ พระเศียรเอียงฮะ ในรูปแบบของพระเศียรเอียงปกติแล้วนั้น เหรียญที่มีการปั๊มปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาดฮะคือที่มีราคากันแน่ๆเลยก็คืออันนี้เดี๋ยวยกมาเป็นตัวอย่างให้อ่า เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ยกตัวอย่างนะท่านผู้ชม เหรียญที่ ปั๊มผิดพลาดแล้วมีราคาในการซื้อขายในปัจจุบันวันนี้ฮะก็คือ ท่านผู้ชมฮะยกตัวอย่างนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญอ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ ปกติแล้วเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับใช่ไหมฮะ แต่ ปกติธรรมดาเป็นพระเศียรกลับนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหากว่าท่านผู้ชม พลิก ด้านก้อยด้านก้อยนะฮะมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะ คือพระเศียรตรง นั่นคือหมายความว่าเป็นเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดนะฮะในรูปแบบของพระเศียรตรงนะฮะ เดี๋ยวเราวางให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตนำ เหรียญพวกนี้ออกนิดนึง อย่างนี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชม พบเจอเหรียญที่ มีรูปแบบนี้นะฮะ พระเศียรกลับอย่างนี้นะฮะ เป็นรูปแบบของ ปกตินะฮะ สำหรับเหรียญ หมุนเวียนนะฮะนี่คือแบบปกติแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชม พลิกมาแล้ว พลิกจากด้านหัวมาเป็นด้านก้อยแบบนี้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะเกิดว่าเหรียญของท่านเป็นในรูปแบบนี้คือเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบ ของพระเศียรตรงนะฮะ เข้าใจนะท่านผู้ชมรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้มีราคานะฮะราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวณปัจจุบันวันนี้ยิ่งถ้าหากเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะจะมีราคาค่อนข้างสูงมากกว่า เหรียญหมุนเวียนนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แนะนำนะท่านผู้ชม นี่คือพระเศียรตรงฮะที่มีราคานะฮะ เริ่มกันที่หลักหลายๆร้อยบาทจนไปถึงหลายพันบาทเลยทีเดียวนะฮะ ก็คงจะต้องติดตาม ข้อมูลข่าวสาร กัน ต่อเนื่องนะฮะ บางครั้ง ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญอีกครั้งหนึ่งนี่คือรูปแบบพระเศียรตรงนะท่านผู้ชมเหรียญแบบนี้มีราคานะฮะ ถ้าหากท่านผู้ชมพลิกเหรียญกลับเหรียญแล้วในรูปแบบนี้ ก็มีราคานะท่านผู้ชมแต่ราคานั้นค่อนข้างจะ น้อยกว่าพระเศียรตรงนะฮะนี่คือรูปแบบ การปั๊มผิดพลาด รูปแบบพระเศียรขวางนะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือรูปแบบพระเศียรขวาง ที่มีราคา อย่างแน่นอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่คลิปนี้วิดีโอนี้นั้นปอปาเนี่ย จะนำเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด ในรูปแบบของพระเศียรเอียงนะฮะพระเศียรเอียงนั้น ก็ค่อนข้างจะพบเจอ ถ้าอย่างพวกเราเราก็คิดว่าจะพบเจอได้ค่อนข้างยากนะฮะแต่ สำหรับนักสะสมแล้วนั้น เขาก็จะบอกว่าพบเจอได้ง่ายง่ายจริงๆนะท่านผู้ชมก็คือถ้าเปรียบเทียบจากพระเศียรตรง พระเศียรขวาง พระเศียรตรงนี่หายากสุดแล้วฮะรองลงมาก็พระเศียรขวาง รองลงมาอันดับที่สามคือพระเศียรเอียงฮะที่ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นจะนำมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกันฮะ ใครพบเจอเหรียญพระเศียรเอียงนะฮะนี่คือรูปแบบ การปั๊มผิดพลาดในรูปแบบของพระเศียรเอียงนะท่านผู้ชม เหรียญแบบนี้ ตาม กลุ่ม กลุ่มนักสะสมที่ซื้อขายกันนะฮะมีราคาไปแล้วนะฮะมีราคาไปแล้วแต่ ร้านดังๆระดับประเทศไทยเนี่ยยังไม่ยอมรับ แบบเป็นทางการนะฮะตอนนี้กระแสเขาจะ หันเหไปทางพระเศียรตรงกับพระเศียรขวางนะท่านผู้ชมแต่ปอปานั้นพยายามจะผลักดันฮะ ผลักดันให้เหรียญพระเศียรเอียงนั้น มีราคานะฮะ แล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมหากพบเจอเหรียญในรูปแบบพระเศียรเอียงนะให้เก็บได้เลยฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะฮะ เรามาดูพระเศียร ในรูปแบบพระเศียรเอียงกัน เดี๋ยวขออนุญาตขยายภาพนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ภาพอาจจะเบลอเบลอนะท่านผู้ชม ภาพอาจจะเบลอ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือ เหรียญในรูปแบบของพระเศียร เอียงนะท่านผู้ชม เราเริ่มกันจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกฮะที่จริงแล้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั้นจะพบเจอได้มากกว่าปีพศอื่นๆ จะพบเจอได้มากกว่าปีพศอื่นๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวปอปาขอ จับเหรียญให้มันมั่นนิดนึงนะฮะดูนะท่านผู้ชม ขอขยายภาพนิดนึงนะฮะไม่มั่นใจว่าภาพจะเบลอไหมนะฮะ นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับท่านผู้ชม รูปแบบนี้คือรูปแบบของพระเศียรเอียงฮะ เกือบขวางนะท่านผู้ชม ใครพบใครเจอเหรียญแบบนี้ เก็บได้นะฮะ เพราะว่าปัจจุบันวันนี้ตามกลุ่มการซื้อขายเนี่ยมีราคาไปแล้วนะฮะ ปอปานั้นเคยขายไป หลายเหรียญพอสมควรฮะเมื่อย้อนหลังไปหลายปีที่จริงแล้วปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นเก็บเหรียญรุ่นนี้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วฮะ ปอปาเริ่มสะสมศึกษาสะสมสำหรับเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกฮะที่พบเจอกันค่อนข้างมากนะฮะ ดูนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดขวางอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งก็หลักร้อยฮะอาจจะเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยขึ้นไปตามสภาพของเหรียญฮะแต่ปอปามาแนะนำวันนี้คือพระเศียร พระเศียรเอียงนะฮะดูนะฮะใช่ว่าจะพบเจอกันง่ายๆนะท่านผู้ชมพบเจอยากนะฮะรับรองมีราคาอย่างแน่นอนในปัจจุบันวันหน้านะฮะหนึ่งเหรียญผ่านไปฮะคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองฮะ นี่เป็นเหรียญจริงทั้งหมดนะท่านผู้ชมที่จริงปอปาเนี่ยมีเก็บไว้เป็นร้อยเหรียญเลยฮะแต่เราคงจะดูกันไม่หมดนะฮะ นี่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะท่านผู้ชมดูนะฮะ ปอปากับเหรียญ เห็นไหมฮะจะเป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะฮะนี่คือพระเศียรเอียง พบเจอกันไม่ง่ายนะท่านผู้ชม ต่อมาฮะเป็น พระเศียรเอียงรูปแบบพระเศียรเล็กฮะนะครับเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กที่ปอปาเนี่ยมีอายุ หลายพศเหมือนกันแต่วันนี้เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเพียงเท่านี้ก่อน ท่านผู้ชมฮะนี่คือพระเศียรเอียง ปีพศสองพัน ห้าร้อย สี่สิบแปดนะฮะภาพอาจจะเบลอๆนะท่านผู้ชมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดรูปอ่าดูนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นพระเศียรเอียงเกือบจะขวางนะท่านผู้ชม เกือบจะขวาง ที่จริงในรูปแบบนี้ นักสะสม บางช่องทาง YouTube เนี่ย ยอมรับแล้วนะฮะยอมรับแล้วฉะนั้นใครเจอเหรียญพระเศียรเอียงในรูปแบบนี้ให้เก็บได้นะฮะ เกิดได้ทุกปีพศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกชนิดราคาต่างๆนะฮะต่อมาฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าท่านผู้ชม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าดูนะฮะ อ่าดูนะฮะ พบเจอเก็บได้นะฮะอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยมีราคาอย่างแน่นอนฮะ ที่ปะปาเอาแมะมาแนะนำวันนี้นะถือว่ายังเป็นเหรียญที่ยังพอหาได้อยู่ในระบบหมุนเวียนนะฮะ ถ้าเราจะไปหาเหรียญกษาปณ์โบราณอ่าอ่าราคาเป็นหลัก หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยปอปาคิดว่าเราก็คงจะมีโอกาสน้อยนะฮะฉะนั้น เราต้องยอมรับความจริงนะว่าถ้าเกิด <coughs> โทษนะท่านผู้ชมถ้าหากเราต้องการจะสะสมแล้วก็ ต้องการหาเหรียญที่จะมีราคาเกินหน้าเหรียญและมีโอกาสจะพบเจอ แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย เหรียญหนึ่งนะฮะรูปแบบหนึ่งคือเหรียญพระเศียรเอียงนะท่านผู้ชม เพราะว่าเรายังพบเจอในระบบหมุนเวียนได้นะฮะ นี่ก็เป็นพระเศียรเอียงของในหลวงรัชกาลที่สิบนะท่านผู้ชม อาจจะเอียงไม่มากนะฮะแต่ ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะท่านผู้ชมดูนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือพระเศียรเอียง เดี๋ยวเรารอเวลากันสักนิดหนึ่งนะฮะให้เหรียญพระเศียรตรง กับพระเศียรขวางเนี่ยเขาเดินนำหน้าไปก่อนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเหรียญพระเศียรเอียง ทุกชนิดทุกราคาของหน้าเหรียญฮะจะมีราคาอย่างแน่นอนเหรียญนี้เป็นเหรียญ สิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสองท่านผู้ชมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ก็เอียงฮะแต่เอียงไม่มากแต่ ปอปาก็คิดว่าหายากปอปาก็ยังเก็บอยู่นะฮะดูนะฮะ วันนี้เรานำเสนอ ในรูปแบบของเหรียญพระเศียรเอียงนะท่านผู้ชม ทั้งหมดนี้นั้นเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงเดี๋ยวปอปามีเวลาเนี่ยจะนำเหรียญพระเศียรเอียงที่ปอปามีอยู่ทั้งหมดมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกฮะเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้มีแรงผลักดันว่า เขายังพอพบเจอกันได้ง่ายนะท่านผู้ชมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเอียงน้อยในรูปแบบเอียงน้อยพบเจอก็ให้รีบเก็บเก็บได้นะท่านผู้ชมถือว่าเราไม่ได้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ในการเก็บ เหรียญชนิดราคา หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทนะฮะ เก็บได้นะฮะ อนาคตมีราคาอย่างแน่นอน ดูนะท่านผู้ชมอาจจะเอียงซ้ายและเอียงขวาเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปต่อๆไปนะว่าเอียงซ้ายเอียงขวาปอปาคิดว่าเท่าที่สังเกตฮะน่าจะมีราคาแตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวปอปาจะนำข้อมูลมาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งใครพบใครเจอเก็บฮะ เก็บนะฮะไม่ใช่ไม่เก็บถ้าหากคิดจะเป็นนักสะสมนะท่านเพื่อนๆท่านผู้ชม ปอปานั้นเอามาทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ มาศึกษากัน อันนี้เป็นปีอาพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะฮะ มีอยู่เกือบทุกพศนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เอียงเกือบขวางนะฮะจริงๆปอปานั้น ไม่ได้เรียบเรียงไว้ นี่เกือบขวางนะฮะ ดูอีกรอบนะฮะท่านผู้ชม ดูอีกรอบนะฮะ เป็นไงท่านผู้ชมคลิปนี้วิดีโอนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น ตั้งใจจะนำเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด ในรูปแบบพระเศียรเอียงมาฝากเพื่อนๆฮะ เผื่อว่าใครพบใครเจอนะฮะเก็บได้สะสมได้นะฮะ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเนี่ยปอปาจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ย ทั้งเซตเลยฮะ คิดว่า เอียงน้อยเอียงมากที่ปอปามีอยู่เนี่ยน่าจะประมาณสัก เกือบจะร้อยเหรียญนะท่านผู้ชม เหรียญแบบนี้พบเจอเก็บได้เลยนะฮะ พบเจอเก็บเลยก่อนจะมีราคาเกินหน้าเหรียญฮะ ถ้ามีราคาไปแล้วท่านผู้ชม มันจะหาพบเจอได้ยากนะฮะจะหาพบเจอได้ยาก ฉะนั้น ในเมื่อเราคิดจะสะสมเหรียญให้มีอนาคตในการซื้อขายเกินหน้าเหรียญเนี่ย ถ้ามีเวลาดูคลิปของปอปาแล้วเนี่ยเก็บได้เลยนะฮะเราอย่ารอให้มีราคานะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีราคาเกินหน้าเหรียญไม่กี่สิบกี่ร้อย แต่ถ้าเราเก็บไว้ จำนวนมากๆเนี่ยเขาก็จะ มีราคา มียอดเงินที่สูงขึ้นนะท่านผู้ชม แนะนำให้เก็บนะ คลิปนี้วิดีโอนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น คงจะลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนนะฮะ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องปอปาอีกช่องหนึ่งนะฮะ มากไปกว่านั้นเพื่อนๆท่านผู้ชมฮะแชร์คลิปของปอปาเนี่ยออกไปนะหากมีเวลาเพื่อให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ทั่วๆไปเนี่ยได้ เข้ามาศึกษาหาความรู้ในช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ สวัสดีครับ